Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ช่องไม่ BKK Bigbike กับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Yamaha X-Max ของผม ตามคำเรียกร้องของ FC นะครับ อยากจะทราบราคาของแต่งแต่ละชิ้น เดี๋ยวผมจัดให้เลยวันนี้ เดี๋ยวขอตั้งขาตั้งคู่กัน ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยไม่ได้ขี่เลยครับ กลัวคาร์บอนเปื้อนครับทุกคน เดี๋ยวเริ่มจากตรงไหนดี เดี๋ยวผมเริ่มจากชุดหน้าก่อนเลยดีกว่า มาเลยครับ
Sound right, boy.
ไปครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันเลย เดี๋ยวผมจะเปิดราคาให้ดูเลย ว่าชิวหน้านะครับ ชิวหน้า 450 บาท หลายคนอาจจะถามว่าสติกเกอร์ของถมครับ สติกเกอร์อะไรนี่คือผมไปซื้อพวกอะไหล่หมวกกันน็อกนะ ผมไปซื้ออะไหล่หมวกกันน็อกมา เขาก็แถมมาให้ อันนี้สั่งตัด Magical GoPro อันนี้มากับกล้อง GoPro ครับ ชิว 450 นะ โอเค แล้วก็ เรียกปิดแบตเตอรี่นะ ปิดแบตเตอรี่นี่ 2,600 คาร์บอนนี่ 2,600 ครับ แล้วก็หูช้างใช่ไหม หูช้าง 1,700 ครับ 1,700 ลดให้นะ เหลือ 1,500 เนี่ย ก็ตรงไหนอีกอะ ข้างหน้านี่ ไม่มีละ มาก็จะเป็นปั๊ม RCB เบอร์ 16 คู่ละ 6,500 ครับ พร้อมใส่ ใส่ด้วยนะ 6,500 ในปั๊ม RCB เบอร์ 16 นะทุกคน โอเค มันก้านสั้นนะ ผมว่ามันก็โอเคหนึบ ใช้ได้ ก็มาต่อมาเป็น เอาอันนี้ กระจกกันจ่า 650 บาทครับ อันนี้กระจกกันจ่ามองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นหรอก ก็ถัดมาเป็นคาร์บอนไหนวะ กระเป๋า หน้าอันนี้ 1,200 บาทครับทุกคน แล้วก็ปิดถังน้ำมัน ปิดถังน้ำมันนี่ 600 คาร์บอนนะ แล้วก็ ตัว Y 1,700 บาทครับ เบาะ สับเดิม 1,900 เอาแล้วผมมีโหลดหน้าด้วยนะ เป็นสปริงโหลดนะครับ ไม่ได้ตัดแกนนะ โหลดไป 2.5 นิ้วครับ โหลดหน้า 1,000 บาทครับ สปริง เป็นสปริง 1,000 บาท ไม่ได้ตัดแกน แล้วก็ข้างหลังก็เป็นท่อ GP Racing GP Racing เป็น Slip On ครับ ไทเทเนียมแท้ 14,300 บาทครับ หลายคนจะถามว่าไอ้ Slip On นี่มันยังไงมัน Slip On ก็คือมันแค่นี้ครับทุกคน เนี่ย จากตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้มันเป็นสแตนเลสแบบ เขาไปไดสีหรือเป่าสียังไงเนี่ยแหละ อันนี้มันเป็นสแตนเลสนะ แต่อันนี้เป็นไทเทเนียม แล้วก็ไทเทเนียมปลายคาร์บอนนะครับ แล้วก็เอาสี่ล้อเขียวนะ ล้อเขียวนี่สับเดิมครับ 2,700 เหลือลดเหลือ 2,500
ว้าว
โช้คโอลีน ตรงรุ่น 19,900 บาทครับหนึ่งคู่นะ หนึ่งคู่ แล้วก็ ในอะไหล่โช้คเนี่ย อะไหล่โช้คก็จะมีเม็ดปรับบวกกับ กันขโมยเนี่ยอันนี้เป็นกันขโมยนะครับคือมันต้องใช้น็อตเฉพาะ ในการไขออกนะมันถึงจะไขได้ เม็ดปรับกันขโมยแล้วก็ จุ๊บเติมลมนะครับจุ๊บเติมลม3อย่างเนี่ยรวมกันเขาคิดมา 1,700 แต่เนี้ยจะมาอีกที่หนึ่งแล้วชื่อร้าน MT Carbon ครับ ถ้าผมให้ผมแนะนำนะผมแนะนำร้านเนี้ย ถ้าคนจะใส่คาร์บอนนะ แต่ถ้าใส่ของจุ๊กจุ๊กจิ๊กจิ๊กพวกปั๊มพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ร้านตีช็อปผมก็แนะนำ แต่ร้าน MT Carbon เนี่ยเขาทำคาร์บอนไงเขาก็จะ ประกันราคาถูกอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาเป็นโรงงานเลย เขาเป็นโรงงาน 6,400 บาทพอผมใส่นี่ 6,400 บาทแล้วใช่ไหมเขาแถมนี่มา อีกอันนึง นี่ มันเป็นครอบแฮนด์เนี่ยครับมูลค่า500 บาทเขาแถมมาให้ฟรีๆเลย ก็มีอะไรอีกครับกระจกนี่นะ กระจกปลายแฮนด์490 บาท อันนี้ของคุณเปียว เจ้าของก็ชื่อเปียวเพจนี่จำไม่ได้ละชื่อเพจอะไรเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้หมดอ่ะ มีเฟซคุณตีนะร้านตีช็อปมีเฟซ MT Carbon แล้วก็เฟซ ของกระจกปลายแฮนด์กระจกปลายแฮนด์นี่ดี ใช้ได้เลย เนี่ยก็เท่านี้แหละครับแล้วก็ตอนจริงๆแล้วมันผมเล็งๆปั๊มไว้อยู่ ปั๊มหน้าปั๊มหลัง ปั๊มล่างเดี๋ยวผมจะรวบรวมเลยที่ผม แต่งมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย มันเท่าไหร่ นี่ครับผมแต่งคันนี้ไปทั้งหมด 61,390 บาท เลยอันนี้ก็ เป็นแนวทางให้สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนหรือน้องๆอยากจะ ลองสไตล์ผมนะอันนี้มันเป็น Yamaha X-Max ปี 2021 ผมเรียกว่าสีเทาแลมโบกินี่สีเทาแลมโบ แล้วก็ feel การขับขี่นี่ก็โอ้โหดี แต่ถ้าความแรงนี่ก็ผมไม่ได้แตะเครื่องไม่ได้ทำเครื่องทำข้างอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ เคยบิดประมาณ150กว่าครับ150กว่า150กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั้นมันยังเหลืออยู่นะยังไม่หมด แล้วก็ feel การที่เราเอาไปโหลดมาเนี่ย มันก็ แข็งก็โช้คเดิมนิดนึงอะ แต่ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่คือโอเคอะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยโช้คเดิมเบาะเดิมเนี่ยรวมกันเนี่ย นั่งอย่างนี้เลยนี่อย่างนี้เลยนี่ เวลาให้เรานั่งอะเท้าผมอย่างนี้เลยนะของเดิมอะ แต่ถ้าพอแบบ ผมมา โหลดลงเปลี่ยนเบาะแล้วเนี่ยก็กลางๆเท้าครับ แต่ถ้าของเดิมนะ โห เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เลย ไม่ไหว ต้องไป โหลด โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงหน่อยดีกว่าให้ฟังเสียงท่อ GP เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเคมมาฟังกันเลย คลิปนี้นี่ดูจริงจังนะไม่ค่อยเล่นแน่ดูมีหลักการ มา อะไรวะดังบกบักวะ <laughs> พังแล้วเบิ้ล 2-3 ที ไม่น่าพังหรอกโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมา แจ้งเพิ่มอีกทีว่าแบบว่าผมจะใส่ปั๊มหน้ามาแล้วนะปั๊มหลังแล้วนะอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้สภาพคล่องไม่ค่อยดีแล้วครับ <laughs> มันโดนไปเยอะแล้วนี่ยังไม่รวมพวกของ ZX10 อีกนะ โดนไปเยอะแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Mike Mike BKK Bigbike ด้วยนะครับสวัสดีครับ